เนี่ยกูเหลืออีก2แมตช์ดีนี่ก็ครบ6แมตช์ละ เหลืออีกแมตช์นึงแมตช์นี้แล้วก็ยิ่งแมตช์นึงแล้วก็ไปได้อีก6แมตช์ทำไมยังไม่ทัน กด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 เอาโดออกไป เอาโดออกแทนลูนี่ เอาลูนี่มาแทนโดเออ แล้วก็ แค่นี้แหละเฟี้ยวละ มึงซื้อสตีเฟนเจอราร์ด08ดิตัวละกี่บาทวะ ฮะหรอน สตีเฟนเจอราร์ด08อะ เออ10กว่าล้านหรอมั้ง ไม่รู้ราคาแต่เดี๋ยวที่รู้บอก5,000 ล้านอะ08เจอราร์ดอะ บอก5,000 ล้าน เออ1,000 ล้าน ไม่รู้ว่าตัวละเท่าไหร่เหมือนกัน
Against Manchester United. And this is how Manchester United line up.
กดดิคุยกด ESC รัวๆ
Number 10,
คุยเสียเวลา
Lionel Messi. Number 20,
ส่งดิร้อนโหทำอะไรวะ ช้าเร็วเดี๋ยวไม่ทัน โอ้โหสเต็ปเยอะอีกแล้ว ไมคอน นี่ไงสัตว์ โอ้โหเลยมากเกือบคมแล้ว เออ ไข่ว่าเบียดไม่เข้าเลย โรโจ้สัตว์เกือบแล้วมึง ไม่ใช่ของเรานะของมัน ถ้าเป็นกูยิงว่ากูยิงเข้ากรอบอะถ้ากูได้ยิงนะ ไอ้เหี้ย ไม่ใช่กูหมายถึงตัวกูเองอะไอ้สัตว์ เออยิงยังไงก็เข้ากรอบอะไอ้เหี้ย กูรู้ทันไอ้สัตว์ ได้แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย มึงไม่มีกองกลางอย่าจ่ายบอลยาวดิโดนตัด เฮ้ยหลุดแล้วไอ้หลอน เกือบ เวลมันน้อยอ่ะ เรียบร้อยแน่โทษเฉย ไม่รู้เหมือนกัน ไม่มึงก็กูอ่ะ ยืนตรงกลางอ่ะเชื่อกู ยืนตรงกลางไว้อ่ะ เห็นปะ โคตรเสี่ยวเลยไอ้สัตว์ นี่แน่ยัดแน่ ไอ้สัตว์ โคตรกาก ไปเลยวิ่งไปเลย วิ่งฉีกไปเลย โอ้โหแม่สลาตันเปิดบอลอย่างนี้เลิกไอ้สัตว์ ไม่รู้ว่ะแต่ถ้าเป็นแบบ09ก็14 ล้านมั้ง ไปดูนี่เอ้ยไปดิ ไปดูนี่มันไม่ทันไหนเฮียมันอืดอ่ะ
The official has indicated 1 minute of added time.
โหไอสัตว์แล้วไม่บอก จะจ่ายไม่ได้ไอสัตว์มึงจ่ายไม่ได้ โฉบไม่โดนอย่างเงี้ย นี่ไง ไปเลย
Would the club secretary please note Mr. Moon has left the building.
กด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  เปเก้เอาอยู่ไอสัตว์ ก็บอกว่าเปเก้เอาอยู่ นี่ไอสัตว์ทิมเข้าไปดิ แม่งเล่นกลางกลางแล้วก็ไปบนไอสัตว์ โอ้โหเฮียรูนี่ไม่รู้จะทำเฮียอะไรกับมึงเลยเนี่ย จบแล้วหลอน ไอสัตว์วิ่งไม่ทันเอ้ยพลาดแล้วมึงพลาดแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วไอสัตว์ ดีนะมือแม่งไม่เร็วไอสัตว์ ข้างบนอ่ะว่างข้างบนอ่ะ เด็ดแม่อ่ะโอ้โหหลอน ยิงไว้เนี่ยไม่น่ารีบยิงเลย อุตส่าห์ดึงมาให้ทั้งสองตัวไอ้สัตว์ กูเปิดมา ยิง <laughs> เย็ดใครวะ เปแก้ <laughs> ปีแก้วอยู่ไอ้สัตว์ เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทันกดกดกด ไม่เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ทัน สัตว์จักรยานอากาศ เมื่อวานกูเล่นเสร็จตอน 20:59 พอดีเป๊ะๆเลยอ่ะ <laughs> เออแล้วก็เล่นอย่างไวอ่ะ 2-0ก็สบายแล้วไอ้เหี้ย
We'd like to welcome the staff of Talking Toolbox to the game.
ใครวะ ซาลาตัน09เหมือนเล่น2-2เวลามันช้ากว่า เวลามันช้ากว่าตัวตัวป่าวะ ใช่เหรอ เหยินฟู่ ไอสัตว์เหยินฟู่ กดกด กดเด้กดดีร้อนกดดี ค่อยดูเออ สัตว์แม่งสองตัว อ้าว ไม่ล้ำไม่ล้ำ เมสซี่ไอสัตว์ ไอดอน โอ้โหไอของมึงเนี่ย เอาเวทเอาเวทเอาอยู่ไปแล้ว โอ้โหเฮียแตะอ้อมไม่ได้อะ โลโฮ มาคอสโลโฮ อืม ไปแล้วสลาตันไปแล้ว โอ้โหเหลืออะไรอะครับ เออเป็นลม กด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  กดได้ กดเลยโถไม่ต้องดูเดี๋ยวค่อยดูของพี่เบฟ
Goal for Manchester United in the 82nd minute, number 13, Zlatan Ibrahimovic.
เดี๋ยวมันไม่ทัน ไป ดักแม่งแถวนี้แต่เดี๋ยวแม่งก็ต้องเปิด สัตว์ ซีโคตรเปรี้ยวเลยไอ้เหี้ย ตัวกระติดนึงสัตว์ ไปวิ่งไหม โอ้โหไม่ลำหน้าเฉย จ่ายบอลช้าไปนิดนึง
The fourth official has indicated at least 3 minutes of added time.
บึ้มไปเลยจะได้หมดเวลา บึ้มไปเลยบึ้มไปเลย บึ้มเฮียอะไรอย่างนี้ล่ะมันก็ไม่หมดเลยดิ ไอสัตว์เอ้ย บึ้มไปเลย บึ้มไปดิ ไม่หมดสักที ยกนี่ไอสัตว์ ไอ้เหี้ย
Hope you've enjoyed your trip to our stadium. Thanks for coming. Have a safe journey home.